สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง marymild channel นะคะ วันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งค่ะกับTOUR สำรวจทุกคณะใน EP ที่ 2 นะคะ ซึ่งคณะใน EP ที่ 1 เนี่ย ก็คือจะเป็นพวกแบบคณะสังคมต่างๆเนาะแล้วก็มีคณะวิศวกรรมด้วยนะคะ แล้วก็พวกนิติอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีน้องๆถามมาว่าคณะอื่นๆไม่มีหรอคะพี่คณะวิทย์อย่างนี้คณะนู้นคณะนี้นะคะอันนี้เราก็จะมาต่อ EP 2 กันแล้วนะสำหรับใครนะคะที่กำลังรอ EP 2 อยู่นะ ก็มาติดตามกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ค่ะ หรือว่าเด็กในคณะเรียกกันนะคะว่า LSED ค่ะ LSED นะทุกคน ใช่ มันย่อมาจากนี่เลย Faculty of Learning Science and Education อ่ะ คณะนี้บอกเลยว่าเป็นคณะเพิ่งเปิดใหม่ สดๆ ร้อนๆ ก็ไม่ร้อนหรอกก็ประมาณ 30 ปีที่แล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะคะทุกคน ก็คือตัวตึกอะสวยมากแบบปังอะแบบดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง น่าอยู่มาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลานเขาเรียกว่าเด็กในคณะเขาเรียกว่าลานวงกลมนะคะ ทุกคนเป็นแบบที่ที่แบบว่าเด็กในคณะเขาจะมาแบบรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นลักษณะของวงรีนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดอีกแล้วนะ ฟังเขามาเนาะ สามารถไปค้นหาข้อมูลได้นะ เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็เลยแบบไม่ได้มีความรู้แม่นมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่รู้คือแบบรู้สึกว่ามันน่าอยู่มากอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เนี้ย ปังมากทุกคน นะคะเขามีเรื่องเล่ากันนะคะ ว่าอันนี้ก็ไปฟังจากเพื่อนที่เป็นมีเพื่อนอยู่ในคณะนี้อีกทีหนึ่งเนาะว่าแบบปลาคาร์ฟทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของเท่ากับจำนวนของเด็กรุ่นแรกในคณะนี้เนาะคณะศึกษาวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปลาครบจำนวนคนของรุ่นแรกเลยนะทุกคนแต่ทีนี้ มันก็มีน้องตัวเงินตัวทองนะคะ มา รับประทานบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าปลาที่นี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ตัวใหญ่มากทุกคนแบบ เป็นแหล่งชั้นดีเลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่คณะต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองนั่นเองค่ะซึ่งอยู่ข้างหลังเรานะคะ เป็นตึกที่แยกออกมานะคะ ทุกคนไม่ได้อยู่แถว SC นะ ตรงนี้จะอยู่แถวเชียงราก2นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะตึกใหญ่มากเลยนะคะสำหรับเด็กสถาปัตย์นะ แล้วนี่ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ว่า น่าจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่า เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ตรงนี้มีลานจอดรถเป็นของตัวเองด้วยนะคะใหญ่มาก ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คณะต่อมาเลยนะคะ SIIT ค่ะ หรือว่าสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะคลับคล้ายคลับคากับคณะวิศวะเนาะ แต่เป็น แนวแบบอินเตอร์อะเราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะทุกคนก็อาจจะต้องทุกคนอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเราก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับเด็กที่แบบทุกอย่างอาจจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ค่าเทอมเนี่ยค่อนข้างแพงมากทุกคน ตรงนี้ก็จะอยู่ตึกเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างคณะวิศวะแล้วก็คณะสถาปัตย์นั่นเองประมาณนี้ค่ะ ขับเข้ามาจากลานจอดรถเมื่อกี้นะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอาคารเรียนและกิจกรรมของสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรนั่นเองค่ะเขาก็จะมีอยู่2ตึกเนาะก็จะเป็นตึกนี้ แล้วก็ตึกนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่คณะนี้เลย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะบอกได้ว่ามีหลายสาขามากที่ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะแล้วเด็กค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่แค่ตึกนี้ตึกเดียวนะคะ มันจะมีหลายตึกมากๆเลยเราก็ไม่สามารถไปได้หมดนะทุกคนแบบซึ่งตึกอื่นๆเนี่ยก็จะแล้วแต่กันไปตามแบบจะมีตึกแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้องของสาขาของแต่ละสาขานั้นๆเนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่เราก็มาอยู่กันที่หน้าสำนักงานภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเขาเขียนว่าเป็น โครงการปริญญาตรีภาคพิเศษสาขา วิชาคณิตศาสตร์การจัดการเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบห้องของภาควิชาอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ไว้พาไปดูแบบตึกเรียนกรุบกริบนะคะ นี่นะคะทุกคนอย่างเช่น บรรยากาศของอาคารเรียนบร.4นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ อาคารส่วนกลางที่ทุกคนก็ เด็กหลายๆคนก็ต้องมาเรียนนะคะ แบบวิชาแบบTU ต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในกลุ่มของคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ก็จะเป็นการแชร์ตึกกันเนาะจะแบ่งตึกกันก็จะติดกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาแบบรวดเดียวเลยนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นวิทยาลัยโรคคดีศึกษาแล้วก็วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์นะคะ ตรงนี้เป็นอาคารเรียนปฏิบัติการรวมนั่นเองค่ะ ส่วนหอตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นหอพักแพทย์นะ ของแพทย์ธรรมศาสตร์นั่นเอง ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นคณะเภสัชศาสตร์นั่นเองค่ะทุกคน ตึกนี้เลย มาในส่วนของนี้จะเป็นอาคารปิยชาตินะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ เด็กคณะทันตแพทย์เนาะ แล้วก็มีคณะสหเวชศาสตร์ค่ะ ด้านหลังตึกตรงนี้ก็จะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ทุกคน ใกล้ๆกันจะเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ถัดไปอีกตรงนี้เลยค่ะ เป็นคณะแพทยศาสตร์นั่นเองค่ะทุกคน คือในส่วนของวิทย์สุขภาพเนี่ยเขาจะเรียนใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคน ตึกเนี่ยก็จะแชร์ตึกกันเรียนเนาะ นี่ก็จะเป็นหลายๆตึกติดๆกันแบบนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์คณะทุกคณะในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะสำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเราเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆอีกนะคะ สามารถไปหาดูกันได้นะคะ ในช่อง marymild นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ